ฐิก็คือความเห็นว่าเราเกิดมานานความเห็นต่างๆมีมานะถือตนถือตัวของเราเนี่ยแล้วก็ความอยากของตัวเองอยากสบายไม่อยากทุกข์มาจากตัวตนของเรานั่นแหละเกิดมานานมันก็มี ความเป็นผู้นำอ่ะไม่ใช่ว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเคยผู้นำในตนเองความรู้สึกที่เราเป็นผู้นำนั่นเขาเรียกมานะตรงนั้นน่ะเราไม่ฟังอาจารย์ที่สอนฟังก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่ฟังก็มากฟังแล้วก็เป็นความคิดตัวเองก็มากแปลสารผิดหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าธรรมะที่เป็นสัจจะไปอยู่ในหัวใจของปุถุชนก็กลายเป็นธรรมะเทียมแปลความหมายของสิ่งที่เราฟังผิดมันก็เป็นทิฏฐิของเราก็เลยทำให้เราปฏิบัติ ไม่เข้าใจเพราะก้าวหน้าได้ยากคือแนะนำได้ยากเพราะงั้นก็เหมือนทำเวลาทำงานแต่เขาถ้าอายุเยอะๆเขาไม่รับเข้าทำงานทั้งอะไรบอกยากสอนยากแนะยากทางธรรมก็เหมือนกันพระราธาเนี่ยผู้หนึ่งที่อยากจะบวชตอนแก่นะก็ไม่มีพระภิกษุไหนให้บวชเพราะว่าคนแก่สอนยากเขามาสารีบุตร ก็เลยให้ท่านบวชรับรองจะสอนท่านพระราธาก็รับฟังคำสอนพระสารีบุตรก็ภาคเพียรนะเป็นคนว่าง่ายง่ายบอกง่ายตนได้รับคำยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเลิศในทางว่าง่ายนะแล้วท่านก็บรรลุอรหันต์เพราะว่าท่านเป็นคนว่าง่ายนี่แหละถ้าผู้สูงอายุเนี่ยต้องเอาพระราธาเป็นไอดอลเลยเป็นผู้ว่าง่ายบอกง่ายพูดง่ายว่าคำสั่งว่าให้ทำอย่างนี้ก็ทำเลยต้องว่ามันเป็นอย่างนี้มันมีข้อแม้อย่างนู้นมีเหตุผลอย่างนี้